วันนี้เรามีข่าวสารของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ในการเข้าถึงการรับบริการรักษาโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจเขาบอกว่านอกจากสิทธิบัตรทองแล้วเนี่ยเรื่องการบริหารจัดการภายในโรงพยาบาลเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันวันนี้เลยจะพาไปดูที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะคะไปดูการบริหารจัดการแล้วก็การรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจติดตามได้จากสกู๊ปข่าวและช่วงหน้ากลับมาตามข่าวกันต่อค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งและผู้ป่วยโรคหัวใจเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้มากขึ้น นอกจากสิทธิประโยชน์ในระบบบัตรทองที่ครอบคลุมการรักษาโรคดังกล่าว การบริหารจัดการภายในโรงพยาบาลก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน เช่นที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จังหวัดจันทบุรี ที่พัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีความทันสมัย จนสามารถเปิดเป็นศูนย์รักษาโรคมะเร็ง และศูนย์รักษาโรคหัวใจ สามารถรองรับผู้ป่วยทุกสิทธิ์ทุกบัตรอย่างเท่าเทียม ครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออก 4 จังหวัดได้แก่ จันทบุรี ตราด สระแก้ว และอำเภอแกลง จังหวัดระยอง
แต่ด้วยการที่การมีการเพิ่มศักยภาพขึ้นมาอยู่ในเขตนี้มันก็จะทำให้ศูนย์มะเร็งของชลบุรีเองก็มีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องแบ่งเบาภาระจากโซนของจันทบุรีมาแล้ว
ปัจจุบันศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้พัฒนาศักยภาพการให้บริการ โดยเปิดหน่วยบริการรับส่งต่อรังสีรักษาสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยระบบการบริหารจัดการที่ดี พร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งสาขาต่างๆ และอุปกรณ์ที่ทันสมัย ช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง มีโอกาสเข้าถึงการรักษาได้ง่าย ลดค่าใช้จ่าย และระยะเวลาในการเดินทาง
ขอบคุณโรงพยาบาลที่ได้ให้บริการกับผู้ป่วยอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยห้องน้ำหรือการบริการต่างๆ
นอกจากนี้ที่ศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็มีการให้บริการตรวจและวินิจฉัยได้ครบวงจร ช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาอย่างทันท่วงที ลดอัตราความพิการและการเสียชีวิต
ขอบคุณหมอพยาบาลทุกคนผู้ช่วยทุกคนเลยนะคะต้อนรับดีมากๆเลย
การบริหารจัดการที่ดีแบบนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างว่าถ้า เราสามารถที่จะระดมทรัพยากรนะครับก็สามารถสร้างบริการที่ดีและมีคุณภาพมาตรฐานได้นะครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็มาดูแล้วอุ่นใจครับว่าถ้าคนไข้สิทธิหลักประกันสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมีโรงพยาบาลที่ให้บริการได้ดีครับ